Honda Jazz ผ่อน หกพัน ถูกที่สุดในประเทศไทย ใครผ่อนใครผ่อน หกพัน ไหว ยกมือขึ้นได้เลย สนใจทักได้เลยนะครับ กับตัวนี้ Honda Jazz หนึ่งจุด ห้า S ปี สองพันสิบสาม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดไม่เก็บแวตส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตซ่อมให้ฟรี สอง ปี สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ ตัวนี้เลยชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ต สปอยเลอร์ ลงแม็กมาครบหมดแล้ว สวยจัดเลย สองเก้าเก้า เอาไปไป ให้สุดแล้ว ใครไม่ชอบเบาะผ้า อยากได้เบาะหนัง คนละครึ่ง คนละ ห้าพัน บาท พี่ ห้าพัน ผม ห้าพัน เอาไป จอ Android กล้องถอย อยากได้คนละครึ่ง พี่ ห้าพัน ผม ห้าพัน เอาไป อยากได้อันไหนทักมา สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ถึงจะได้นะ สิทธิ์นี้นะครับ ซ่อมฟรี สอง ปีก็ต้องสมัครสมาชิกนะ ถ้าไม่สมัครสมาชิกไม่ให้ทั้งนั้นนะ นะผมประธานประธานบริษัทสั่งมา ตะเข็บข้างเดิมนะครับ แผงประตูด้านข้างสวย ไอ้รถเดิมอยู่แล้ว จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ไอ้ไอ้ตัวเบาะผ้านะครับ แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ทุนทรัพย์ บางคนอยากเปลี่ยน แต่ไม่อยากจ่ายเต็มอ่ะคนละครึ่งไป นี่ครับ ท้ายหลังเดิมหมด รถสวยเก็บข้าวของสัมภาระได้ดี ดิสเบรกสี่ล้อ ล้อแม็กสวย ยางมิชลิน ตะเข็บข้างเดิมพี่จ๋าไปนะอ่าตะเข็บข้างเดิมพี่ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตร น้อยมากๆ น้อยจัดเลย ภาษีต่อมาแล้ว หกเจ็ด ปลายปี โอ้โหใช้กันอีกยาวๆ น็อตหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิม ลายห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพัน รายได้เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมานะครับ มีดาวก็ทักมาได้นะครับ ก็ สองเก้าเก้า ถูกที่สุดในประเทศไทย ถ้าใครสนใจได้สีขาวชุดแต่งรอบคัน ชัดได้เลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามผมด้วย ก่อนเหนือสิ่งอื่นใด อยากไป test drive ไหมใครอยาก test drive หัวใจรัวๆ ขึ้นฟ้ามา ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป ไป test drive กันดีฝ่าอึ๊บ โอ้โห สุดจริง โอ้โห รถสวยมากเลยนะครับ Honda Jazz นะครับ แล้วก็ผมว่าสมรรถนะดีนะครับ ช่วงล่างแน่น ขับขี่ดีนี่ การเลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งก็เอาอยู่หนึบ นะครับ ก็ สองเก้าเก้า ผมว่าราคาดีงาม หนึ่ง ราคาถูก แล้วก็สองรถสวยด้วย อืมครับ เข้าโค้งเข้าโค้งดีหมดนะ รถสวยรถดีบอกต่อนะ นี่ครับ ก็ลองรถให้ดูเลย ผมว่าโอเคนะ นะครับ วารันตี สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับ ซ่อมฟรีให้ทั่วประเทศไทย นี่ใครมาทาหาผมนะครับ ก็ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะ ติดกับ บี ที เอส ศรีอุดมนะครับ ทางออกสามนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็ Google Map นะง่ายสุดแล้วนะครับ Google Map ได้ง่ายสุดแล้ว ให้ลูกให้หลานพิมพ์มานะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ ยังไงก็ถึง ถึงแน่นอนรับประกันได้ อืม นะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาแล้ว นะครับ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ที่ Facebook TigerUsedCars นะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ สี่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ วนรอบคันช้าๆชัดๆไปนะครับ ใครสนใจทักแชทข้อความมาได้เลยนะ ราคาไม่แพงนะครับ ขายเป็นกันเองแล้วมีวารันตีหลังการขาย สอง ปี สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ ถ้าสนใจติดต่อมาได้ทักแชทข้อความมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ